เทศบาลนครหาดใหญ่ครับได้มีการลงพื้นที่รณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อให้ประชาชนนั้นมีความรู้ความเข้าใจตระหนักถึงพิษภัยโรคตั้งเป้าฉีดแล้วเสร็จใน สี่ เขตสัปดาห์หน้าครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาครับนำท่านผู้ชมไปรับชมบรรยากาศที่บริเวณชุมชนทุ่งเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับประชาชนต่างก็นำสัตว์เลี้ยงมารับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ากันอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เนื่องจากเทศบาลนครหาดใหญ่โดยงานสัตวแพทย์สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้ร่วมกับอสมประธานชุมชนและกรรมการชุมชนลงพื้นที่ตั้งจุดให้บริการฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าแก่ประชาชนที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในพื้นที่เขตรับผิดชอบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอีกทั้งเพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจตระหนักถึงพิษภัยโรคพิษสุนัขบ้านอกจากนี้ก็ยังเป็นการลดสัตว์กลุ่มเสี่ยงและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้านะครับในเขตพื้นที่เทศบาลนครหาดใหญ่อีกด้วยครับ สำหรับรายละเอียดของเรื่องนี้นายทัศพงษ์ชิดมณีครับสัตวแพทย์อาวุโส เทศบาลนครหาดใหญ่ก็ได้เปิดเผยครับว่า ขณะนี้ในเขตพื้นที่รับผิดชอบทั้งสี่เขตของเทศบาลนครหาดใหญ่ยังไม่พบพื้นที่เฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้ามีเพียงพื้นที่รอยต่อของเทศบาลเมืองควนลังและเทศบาลเมืองคอหงเท่านั้น ส่วนการเดินหน้าวางแผนรณรงค์ฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าขณะนี้ดำเนินการฉีดไปแล้วกว่า สามพัน ตัวระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเขตหนึ่งและเขตสองซึ่งก็ถือว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับคาดว่าในสัปดาห์หน้าก็จะฉีดครอบคลุมทุกพื้นที่ครับ ในครั้งนี้ก็ได้ตั้งเป้าฉีดให้กับสุนัขและแมวในพื้นที่เขตสามชุมชนทุ่งเสาจำนวนสามร้อยสิบโดสและเมื่อสุนัขตัวไหนนะครับได้รับการฉีดวัคซีนแล้วทางเจ้าหน้าที่ก็จะแจกป้ายห้อยคอสีเขียวของกรมปศุสัตว์ตามที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เพื่อแสดงให้เห็นว่าสุนัขตัวนี้ได้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็จะได้อุ่นใจได้นั่นเองนะครับในขณะที่ประชาชนที่นำสัตว์เลี้ยงมารับวัคซีนต่างก็ขอบคุณหน่วยงานรัฐที่ดำเนินการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นเพื่อประชาชนเพราะได้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปมากทีเดียวอย่างท่านหนึ่งนะครับคุณแก้วบุญศรีที่ได้เลี้ยงแมวจำนวนสิบเอ็ดตัวไว้ที่บ้านแต่ส่วนใหญ่แมวที่เลี้ยงนั้นก็เป็นแมวจรจัดมีคนนำมาทิ้งไว้ ตนและครอบครัวก็สงสารจึงได้นำมาเลี้ยง และเมื่อไหร่ที่ต้องฉีดวัคซีน หากนำไปฉีดตามคลินิก ค่าใช้จ่ายก็สูง หากเลี้ยงไว้หลายตัวแบบนี้ก็เดือดร้อนอย่างมากทีเดียว แต่ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานี้ก็ดีใจมากๆ เพราะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้มาก เพราะทางเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ให้บริการฟรีครับ ทั้งนี้จึงขอความร่วมมือให้ผู้ที่เลี้ยงสุนัขและแมว ขอให้นำสุนัขและแมวไปฉีดวัคซีน ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งหากถูกสัตว์กัดหรือข่วน ขอให้ไปพบแพทย์ด้วยนะครับ เพราะโรคพิษสุนัขบ้านั้นเป็นแล้วเสียชีวิตทุกรายนะครับ หรือหากพบสัตว์ที่มีอาการโรคพิษสุนัขบ้า หรือสงสัยว่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้า ก็ขอให้แจ้งสำนักงานปศุสัตว์อำเภอ หรือสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสงขลา หรือสอบถามรายละเอียดการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าได้ที่งานสัตวแพทย์เทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ สำหรับเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ รณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าฟรีให้กับหมาและแมวนะครับ แหม เดี๋ยวนี้เขามีถุงแมวน่ารักน่ารักมากมายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็รู้สึกชื่นใจที่หลายๆคนนะครับได้นะครับเมตตาสัตว์นะครับ เอาสัตว์ต่างๆมาเลี้ยงโดยไม่ทำทารุณกรรมนะครับ แล้วก็นะครับได้รับความกรุณาจากทางเทศบาลนครหาดใหญ่ทำการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้ฟรีด้วยนะครับ ก็จะได้มีกำลังใจในการที่จะเลี้ยงเยอะๆกันไปเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอความกรุณาในการเอาใจใส่แล้วก็แขวนนะครับป้ายสีเขียวไว้ด้วยทุกคนก็จะได้อุ่นใจนั่นเองนะครับ เป็นข่าวดีที่นำมาฝากใน Thursday Special เป็นข่าวแรกในวันนี้